สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ 4 in 1 เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น PCO ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น PM 2.5 รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่า จริงๆกลุ่มเราตัวย่อคปชเนี่ยตามที่พี่ปฐมพงศ์บอก ทำงานร่วมกับหลายชุมชนมากที่เจอปัญหา จากการก่อสร้าง ผิดกฎหมายต้องใช้คำพูดนี้เลยว่าการก่อสร้างนี่เราสามารถพูดได้ว่าผิดกฎหมายเกือบทั่วเมือง เราตาม ทั้งให้คำปรึกษาทั้งเข้าไปร่วมต่อสู้ แล้วก็แม้กระทั่งว่าชุมชนต่างๆได้ขึ้นศาลมาแล้ว มากมาย รวมทั้งชนะด้วยนั่นเป็นคำตอบว่า สิ่งที่รัฐได้อนุมัติไปเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ในตัวของมันเอง ซึ่งในกลุ่มพวกเราเนี่ยที่ทำการศึกษาก็ พยายามขอนัดท่านผู้ว่ามาร่วม3 เดือนแล้วแต่ยังไม่ได้รับนัดก็ครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่จะได้ยื่นหนังสือ อยากเรียนพบท่านจริงๆเพราะว่าเรามี ทั้งปัญหาและทางแก้ไขเนี่ย ที่ได้ร่วมศึกษากันไว้เนี่ยมานานหลายปีแล้ว ทั้งหมดเนี่ย มันมีผลทั้งจากกฎหมายผังเมืองและกฎหมายอาคารอย่างชัดเจนมีที่มาที่ไปของชัดเจนโดยเฉพาะกฎหมายผังเมืองซึ่ง คน90%เราพูดได้เลยนะว่าเขาไม่เข้าใจเลย แต่คนที่เข้าใจดีคือเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการ เลือกใช้ความเข้าใจของเขาเนี่ย ในการ ลุกคืบทำการต่างๆนานาจนเกิดปัญหาเต็มเมืองนะฮะ ในส่วนผังเมืองเนี่ย ง่ายๆเลยฮะจาก concept ที่เจ้าหน้าที่ผู้ร่างผังเมืองนี้ขึ้นมาบอกได้ชัดเลยว่า concept ของเขาคือ บริหารจัดการพื้นที่ ให้มีความหนาแน่น คุ้มค่าต่อราคาที่ดินที่สูงขึ้น และราคาที่ดินที่สูงขึ้นเนี่ยก็ไปสัมพันธ์กับ ภาษีที่ดิน ที่ชาวบ้านที่อยู่เดิมทั้งหมดเนี่ยเขาต้องเสียเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญ คนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้คือใครอันนี้ชัดเจนนะฮะ ก็สะท้อนให้ท่านได้รับทราบไว้ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยว คงได้ยื่นหนังสือขอรบกวน นัดหมาย เพื่อเข้าพบท่านครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับผู้ที่เสนอผู้แทนแต่ละประเด็นนะคะ3ประเด็นนะคะแล้วก็ลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบนเวทีนะคะ ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะเรียนเชิญอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะขึ้นบนเวทีเพื่อรับข้อเสนอจากตัวแทนแต่ละประเด็นนะคะ เริ่มตั้งแต่ ประเด็นรถเมล์นะคะอนาคตรถเมล์มหานครบริการรถเมล์โดยสารสาธารณะค่ะ ประเด็นต่อมาก็คือตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะคะ1ชุมชน1ตู้น้ำดื่มแบบหยอดเหรียญคุณภาพน้ำดื่มจากตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญค่ะ
ให้ท่านพูดใช่ไหมเดี๋ยวเอาไมค์ไปให้
ประเด็นสุดท้ายก็คือเมืองใหญ่ถ้าจัดการไม่ดีเมืองก็ไม่น่าอยู่นะคะพิจารณาผังเมืองรวมกรุงเทพค่ะ แล้วก็
ขอบคุณนะครับ ดีครับ เอานู่นนะเอาครบเลย
ค่ะเชิญเลยค่ะเครือข่ายชุมชนปกป้องชีวิตคนเมือง
มาเลย นาทีทองมาเลย
ค่ะ
ครับรบกวน
กี่เรื่องเนี่ย อธิบายมีเรื่องอะไรบ้าง พี่บอกเลยครับจะได้มีเรื่องอะไรบ้างจะได้รู้
ก็จริงๆรวมกันก็คือ
สมาชิกจะได้รู้
เรื่องผังเมืองกับเรื่องกฎหมายอาคารเนี่ยเรื่องเดียวกันหมด
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้มีทั้งปัญหาและหนังสือขอนัดพบท่าน
โอเคครับ
สรุปปัญหามาแล้วก็
โอเคครับขอบคุณครับ
พิจารณาด้วยครับ
โอเคครับยินดีครับ ฝากไว้ก่อนได้ไหมอันนี้
ค่ะ
ฮะ ได้จ้ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า กล่าวแนวทางความร่วมมือกับองค์กรผู้บริโภคและก็เครือข่ายผู้บริโภคใน50เขตของกรุงเทพมหานครเรียนเชิญค่ะ
ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับนี่มาจากเขตไหนกันบ้างเนี่ย ลาดกระบัง หายช่วงยังน้ำ สายไหมมีนบุรี ฝั่งธนไหมฝั่งธน โอ้ดีครับมาครบทุกจังหวัดทุกเขตเลยนะ ก็ยินดีนะครับพวกเราก็ จริงแล้วมีสภาก็ดีนะท่านประธานก็ทำให้เราได้ฟังประชาชนโดยตรงนะแล้วก็ แต่ว่าต่อไปก็สบายสบายฮะมีอะไรก็เดี๋ยวหาช่องทางในการสื่อสารกัน นะแล้วก็ผู้ว่าก็ต้องฟังประชาชนแหละเพราะว่าเราก็ต้องรับใช้ประชาชนนะ เดี๋ยวเอาเรื่องที่พูดก่อนนะเรื่องรถเมล์ มีใครนั่งรถไฟฟ้าบ้าง อ้าว รถไฟฟ้าไม่เป็นไรใช่ไหมเอาเรื่องรถเมล์เป็นหลัก แต่รถเมล์ก็ต้องดูดีเพราะรถเมล์ไม่ใช่ของกทมนะรู้เปล่า รถเมล์เป็นของขสมก แต่ว่าเดี๋ยวกทมอาจจะเดินรถเมล์เสริมให้ในบางจุดนะที่มันมีปัญหาอยู่ ทีนี้ไอ้เรื่องบัตรก็ต้องดูเอ๊ะแต่ทำไมถามให้ทำไมให้แต่นักเรียนนั่งฟรีคนแก่ไม่เอาเหรอ เห็นไหมมีข้อเสนอกับนักเรียนกับนักศึกษา ว่าคนแก่ตังค์เยอะแล้วไม่ต้องให้ใช่ไหม ได้เอ๊ะแล้วรถเมล์นี่มันเรายังใช้รถเมล์ร้อนไหม ถ้ารถเมล์ร้อนกับรถเมล์แอร์แล้วราคาต่างกันเนี่ยเอารถเมล์แอร์อย่างเดียวราคาแพงเอาไหม โอเคแล้วรถเมล์ร้อนไม่เอานะ โอเคครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่ารถเมล์ร้อนไปจ่ายตลาดอะไรสะดวกอะไรเงี้ย ราคาถูก ไม่เป็นไรนะเอาแอร์หมดนะครับ รถเมล์ก็ต้องดูดีว่าไอ้ตั๋วใบเดียวนี่นะ มันก็สะดวกแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าราคาจะถูกลง นั่นสิ่งสำคัญคือถ้าเป็นแบบเมืองนอกเนี่ย มันต่อได้หลายต่อในราคาเดียวไงเช่นจ่าย10 บาทนั่งได้2ต่อเงี้ย ก็ทำให้เราประหยัดเงินขึ้นถูกไหมแล้วก็รถเมล์ก็จะได้ไม่ต้องวิ่งยาวๆ ก็อาจจะวิ่งแล้วก็มาต่ออีกเส้นหนึ่งทำให้จัดการได้ดีขึ้น แล้วรถเมล์ก็อาจจะต้องมีหลายมิติในการดูแลนะครับ ฮะ อย่างที่เมืองนอกเนี่ยเขาให้ต่อกี่สายก็ได้ภายใน2 ชั่วโมง ถูกไหมอย่างเงี้ยมันก็ราคาเดียวแล้วก็ต่อไปเลยใน2 ชั่วโมงหรือว่าในครึ่งวันน่ะทำให้รถเมล์มันน้อยสายลงด้วยนะ อย่างลาดพร้าวอาจจะมีเส้นเดียววิ่งก็ได้ แล้วมาหัวถนนก็ไปต่อเส้นอื่น ไม่ใช่ตอนนี้ลาดพร้าวมี15 เส้นอย่างเงี้ยเพราะทุกคนจุดหมายปลายทางต่างกัน เพราะว่ามันขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นได้คันเดียวอะไรเงี้ยอันนี้รถเมล์มันต้องเขาเรียกว่าต้อง transfer หรือว่าเปลี่ยนรถได้ โดยไม่เสียตังค์เพิ่มนะครับแล้วรถเมล์แต่รถเมล์สำคัญกว่ารถไฟนะเพราะคนนั่งมากกว่ารถไฟ แล้วรถเมล์มันถึงบ้านไง ถามว่าใครปัจจุบันใครจะซื้อบ้านตามรถไฟฟ้าได้แพงตายนะ สุดท้ายมันต้องยิ่งโดนถีบออกจากรถไฟฟ้าอ่ะ อ้าวถูกไหม คนส่วนใหญ่อ่ะ ต้องถีบไปนู่นเลยวงแหวนตอนนี้จะซื้อบ้านเนาะ มันยากอ่ะมันก็เป็นปัญหาของเมืองใช่ไหมรถไฟฟ้ามากลายเป็นว่าที่ดินแพง เอื้อมไม่ถึงก็ต้องออกไปอยู่ไกลรถไฟฟ้าก็ยิ่งต้องนั่งรถเมล์ต่ออีกไกลเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูให้นะรถเมล์กทมอาจจะช่วยดูให้ น้ำตู้น้ำเย็นตู้น้ำดื่ม ใครกดบ้างอ่ะใครกดตู้น้ำกินบ้าง ทำไมไม่กินน้ำฟ้าเขาบอกน้ำฟ้าดื่มได้ไหมเหรอ ไม่ได้ ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน
ขอโทษนะคะ พูดแทนทุกคนนะคะ หลายปีมาเนี่ยทุกครั้งที่มีน้ำท่วมเราจะน้ำทะเลหนุนแล้วก็มีน้ำเค็มน้ำกร่อย เรารับได้เป็นช่วงเวลาแต่2-3 ปีที่ผ่านมารวมกับโควิด เราอยู่กับน้ำกร่อยๆเค็มๆแม้กระทั่งซื้อน้ำดื่มบางยี่ห้อเนี่ยยังเค็มเลย
อ๋อครับ
เราจึงต้องไปกดำดื่ม
โอเค
เพราะเราซื้อถังละ6 ลิตร40 บาทไม่ไหว
ครับ ครับ
ภาระอยู่กับประชาชนแล้วก็เศษไอ้พวกพลาสติกที่เป็นขยะล้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ดังนั้นอยากถอยกลับไปวันที่อากาศดีทุกคน คนที่กวาดถนนก็ต้องซื้อแมสใส่
ครับ
ไม่เป็นภาระกับเราอยากถอยกลับไปวันที่อากาศดีและ
ทันไหมทัน
ทุกอย่างมันเคยดีอะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ จบพอดีค่ะ
จากน้ำดื่มไปอากาศดีได้เลย ทีนี้น้ำดื่มนี่เขาขายไงนะบาทหนึ่งได้กี่ลิตรนะ แต่เขาเอาน้ำประปามาทำถูกไหม น้ำประปามากรอง
บางตู้ก็มีคุณภาพที่ดีบางตู้ก็ไม่ดี
เอาใครเป็นเจ้าของตู้บ้างยกมือหน่อย มีหนึ่งคนกำไรไหมป้า อ๋อ ไม่มีใครเป็นเจ้าของตู้เลยเหรอ อยากรู้กันว่ามันคุ้มไหม
แต่ว่าน้ำเซเว่นเนี่ย หิ้วละ
เข้าใจคนซื้อคุ้มแต่ไอ้เจ้าของตู้คุ้มไหม น้ำประปาเท่าไหร่แล้วก็
แต่ว่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ภาระมันอยู่กับประชาชนเราอยากให้ตรงนี้มันกลับไปถึงวันที่เราไม่เคยต้องลำบากอย่างนี้มาก่อนเราก็อยู่กันได้ค่ะ
อ๋อ เอ๊ะแล้วกทมเขาเคยมีจุดน้ำดื่มฟรีเคยเห็นไหม แล้วเขายกเลิกไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เอาจำเป็นไหม อ้าวถ้าทำให้สะอาดไม่ได้ไม่ดีเหรอ
มันไม่มีมาตรฐานอะไรที่จะทำให้มั่นใจค่ะถ้ามีเอาค่ะ
คือกรุงเทพอ่ะเป็นเมืองที่ถ้าไม่มีเงินอ่ะไม่มีน้ำกินอ่ะ รู้ป่ะสังเกตไหม
พูดคลอรีนนะคะ
ไม่เดี๋ยวต้องทำน้ำต้องมีน้ำฟรีกิน
น้ำประปามันเหม็นคลอรีนนะคะท่าน ค่ะ สุดารัตน์ห้วยขวางค่ะ
อ๋อไม่แต่น้ำกรดมันก็น้ำปลามากรองไม่เหรอ
FC ท่านอยู่
ไอ้น้ำกรดมันก็น้ำปลามากรองไม่เหรอ
ก็
มันกรองกลิ่นไปด้วย
มันก็เหม็นคลอรีนใช่
ครับโอเคเดี๋ยวดูให้นะนี่มันต้องไปดูว่ามันอาจจะอยู่ในกระทรวงไหนเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งครับ โอเคนะ คือออกเป็นข้อบัญญัติควบคุมแต่กทมอยากทำน้ำดื่มฟรีให้นะผมก็เชื่อว่ายังมีความจำเป็นอยู่ เดี๋ยวลองหาให้ โอเค จะพยายามทำให้คือมันเคยมีอยู่แล้วมันเคยมีแต่มันถูกยกเลิกไปไง100 จุดหรือไงอ่ะนะครับ ผังเมืองรวมอันนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ ผังเมืองรวมเป็นเรื่องยาก แต่ผังเมืองเนี่ยปัญหาคือว่า ผังเมืองมันไปก่อนถนนไง ผังเมืองเป็นสีใช่ไหมเปลี่ยนสี ถนนเนี่ยเปลี่ยนยากแต่เปลี่ยนสีเปลี่ยนง่าย งั้นหลายครั้งที่สีไปก่อนถนนไม่ไปตามอ่ะก็เลยรถก็เลยติด เพราะว่ามันตีบไปหมดถนนหนทางอะไรเงี้ยนะครับ ได้ครับ เอามาข้างบนเลยมา พี่คนนี้พลังเยอะดี
คือจริงๆอยู่กรุงเทพเนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าท่านอยากเจอดิฉันมีสารพัดข้อที่จะสามารถช่วย
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ เอาสั้นๆก่อนเรื่องอะไรจ๊ะ
ได้เลย ค่ะ ในซอยตอนนี้ที่รถติดเนื่องจากซอยแคบทุกคนรู้ ทุกคนหาซอยลัด ไม่วิ่งถนนใหญ่แล้วเพื่อหาช่องทางที่ไปเร็วชาวบ้านอยู่นั้นต้องดมควันรถเช้าและเย็น ถนนแบบมีไว้เป็นรถไฟเลยค่ะรถต่อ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 กันเปิดหน้าต่างก็ไม่ได้มีแต่มลพิษอย่างเงี้ยค่ะมันคือ กลายเป็นว่าหาช่องทางให้รถระบายด้วยใช้ซอยย่อยไม่ถูก อันนี้ต้องฝากไว้ด้วยค่ะ
แล้วจะให้ทำไงดี ห้ามรถเข้า
ติดต่อพวกเราได้ค่ะ
ห้ามรถเข้า
ติดต่อพวกเราได้ค่ะเรามีข้อเสนอแนะอะไรทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ ได้ครับ คือปัญหาหรอกปัญหาคือถนนมันน้อยกว่ารถน่ะ
ผู้ว่าจะได้ใจประชาชนอีกเพียบเลยค่ะถ้าติดต่อพวกเราค่ะ
ถ้าห้ามเข้าก็โดนด่าอย่างนี้เนี่ยมันได้สองทางเนาะ อาเชิญครับพี่
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง